กรรมคือสมบัติของตัวเรา เราทุกคนคิดว่า ทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ที่เราครอบครองอยู่ทุกวันนี้ คือสมบัติของเรา ยิ่งหามาได้มาก เราก็ยิ่งกลายเป็นคนมั่งมี แต่แท้ที่จริงแล้วอะสิ่งทั้งหลายที่เรายึดครองอยู่ตอนนี้ เป็นสิ่งสมมุติทั้งสิ้น และยังเป็นสิ่งที่เจือปนด้วยกิเลสตัณหา เพราะมันกลายเป็นเครื่องมือที่แสดงถึงฐานะ อีกทั้งมนุษย์เรายังแบ่งแยกชนชั้นคนกันเองด้วย ทรัพย์สมบัติเหล่านี้อีกด้วย ทรัพย์สมบัตินี้เป็นสิ่งที่มนุษย์อุปโลกขึ้นมาเพื่อวัดค่าของตนเอง มันเป็นสิ่งที่ไม่ยั่งยืนและเสื่อมค่าไปตามกาลเวลา แต่สมบัติที่แท้จริงของมนุษย์เรานี้คือกรรมดีและกรรมชั่ว ที่เกิดจากการกระทำของเรามากกว่า เป็นสมบัติที่ไม่มีใครสามารถแย่งไปจากเราได้ เมื่อทำดีก็ได้รับสิ่งดี เมื่อทำชั่วไม่ช้านาน ผลกรรมก็สนองเมื่อถึงเวลาของมันเอง